สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ว่าด้วยเรื่องตอนที่เราจะตายนั้น เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือสามารถมารับดวงวิญญาณของเราไปอยู่กับท่านได้หรือไม่ จริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ถ้าเรามีกรรมหนักมากกว่า กรรมจะส่งผลให้เราเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่าทันที โดยไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือร้องขอใดๆทั้งสิ้น หรือหากเรามีกำลังบุญมากกว่า เราก็อาจจะ ต้องไปสู่ในภพภูมิที่เป็นไปตามบุญกุศลของเรา ซึ่งอาจจะสูงกว่าท่าน หรือเป็นเช่นไรก็ขึ้นอยู่กับบุญและเหตุปัจจัยของเรา ดังนั้นการเลือกเป็นสิ่งที่เราก็อาจจะเลือกได้ตามความคิดความชอบใจ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามจริงนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสะสมบุญมา ซึ่งบุญและกรรมนั้นส่งผลยุติธรรมเที่ยงตรงเสมอ ไม่มีร้องขอ ไม่มีเอาใจตามความรู้สึกนึกคิดหรือความชอบใจใดๆของเรา ถ้าเราอยากจะ เกิดร่วมกับเจ้าปู่เจ้าย่า เราก็ต้องดูภพภูมิด้วยว่า เป็นภพภูมิที่จะทำให้เราเจริญงอกงามในการประพฤติปฏิบัติธรรมหรือเปล่า บางทีเราอาจจะเป็นเทวดา แต่มีบุญกุศลที่สามารถติดต่อสื่อสารกับเจ้าปู่เจ้าย่าได้ มันก็ยังดีกว่าที่เราจะกักขังวาสนาตัวเอง หรือทำให้วาสนาตัวเองอาภัพลงกว่าการเกิดเป็นมนุษย์ เพราะภูมิพญานาคก็ยังอาภัพเรื่องของการบรรลุธรรมอยู่ แม้ว่าจะเสวยบุญมีบุญด้วยบุญญาฤทธิ์แต่ก็ยังอาภัพในเรื่องของฐานะทางจิตที่ไม่สามารถทำคุณธรรมขั้นสูง หรือการบรรลุมรรคผลนิพพานให้บังเกิดขึ้นได้ ดังนั้นอย่าปรารถนา สิ่งนั้นๆเลย แต่ เราสามารถปรารถนาที่จะเจอท่านและเกื้อกูลกับท่านได้ ให้เป็นเหตุปัจจัยที่กว้างๆไว้ก็จะดีที่สุด เพราะบุญกุศลของเราอาจจะทำและเจริญขึ้นในภพภูมิที่ ดีกว่าก็ได้ และยังอาจจะสามารถเกื้อกูลท่านกลับได้ในเวลานั้นๆด้วย จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ